ค่ะเป็นในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนที่จังหวัดพิจิตรกันค่ะ โดยจังหวัดพิจิตรค่ะ เขาได้จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และกิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตรค่ะ นางสาวธนียาในพินิจค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และกิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตรครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านศรีศรัทธามิตรภาพที่ หนึ่งเจ็ดหก ตำบลโพไซงาม อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตรค่ะ สำหรับโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์นี้กำหนดจัดจำนวนทั้งหมด สี่ ครั้งค่ะ ไตรมาสละ หนึ่ง ครั้ง เพื่อให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงการบริการทางวิชาการ และได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรด้วยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้ด้านการเกษตร จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ และก็ภาคเอกชนค่ะ
ขณะที่การจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตรนะคะ จัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน โดยนำการบริการระดับจังหวัดและอำเภอลงมาให้บริการประชาชนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งเป็นการนำนโยบายของภาครัฐที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาต่างๆ มาชี้แจงให้กับประชาชน รวมทั้งมีการตรวจสุขภาพ ตรวจรักษาโรค แล้วก็การมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนและมอบถุงยังชีพให้กับผู้ยากไร้ด้วยค่ะ